ทนายเผยมินพิชญาหลังเข้าเรือนจำซ้ำโรคกำเริบเครียดหนัก ภายหลังนักแสดงสาวมินพิชญาถูกควบคุมตัวเข้าสู่ทัณฑสถานหญิงกลาง คืบหน้าล่าสุดวันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชูชาติ กันภัยทนายความของสาวมินได้เปิดเผยหลังเข้าเยี่ยมมินโดยนักแสดงสาวต้องกักตัวควบคุมโรค ห้า วัน จากที่คุยกันยอมรับว่ายังปรับตัวไม่ได้แต่กำลังใจดี เพราะยืนยันว่าไม่ได้กระทำผิดตอนนี้ยังรับประทานอาหารได้น้อยเนื่องจากเป็นโรคกระเพาะ เป็นโรคที่เป็นมานานแล้ว เบื้องต้นติดต่อให้ญาตินำยามาให้แล้ว ทนายความระบุว่ามินไม่ได้ร้องขอพบใครเป็นพิเศษนอกจากญาติ แต่ญาติยังไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้ ต้องรอให้พ้นการกักโรคก่อน เรื่องตัดผมตอนนี้ยังไม่ได้ตัดแต่ใส่ชุดนักโทษปกติ ค่ะท่านผู้ชมคะ จากที่เราได้ฟังแล้วนะคะ ไม่ว่าจะคนใหญ่คนโตเราจะรวยล้นฟ้าหรือมีเงินมากมายขนาดไหน แต่เมื่อเข้าสู่ทัณฑสถานแล้วเราไม่มีใครใหญ่ไปกว่าใคร ทุกคน ได้รับการปฏิบัติเหมือนกันหมดนะคะ เช่นเดียวกันกับดาราสาว และ สิบแปด บอส ไม่ว่าจะรวยขนาดไหน ชื่อเสียงโด่งดังขนาดไหน แต่เมื่อเข้าสู่เรือนจำทุกคนก็ได้รับโทษได้รับการปฏิบัติเท่ากันหมด ซึ่งเป็นการปรับตัวยากสำหรับพวกเขาจริงๆค่ะ ก็เรียกว่าชีวิตของเรานั้นแท้จริงก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ไม่ว่าเราจะสูงส่ง ไม่ว่าเราจะร่ำรวย จะมีชื่อเสียงโด่งดังขนาดไหน แต่ในวันที่เราล้มลงหรือตกอับ เราก็ไม่ได้แตกต่างไปจากใครเลยค่ะ